เฉยๆก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ยินดีที่มาเป็นแขกรับเชิญนะครับ ลองใช้ เอ็ม เอส Team แทนวันนี้ โอเค อายองย้อนกลับไปช่วงที่อาจารย์ตัดสินใจ ตอนนั้น เรียนตัดสินใจเรียนปอเอก เพราะว่าอยู่ในสายอาจารย์เกี่ยวไหมครับ หรือว่ายังไงครับ
อ๋อ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะว่าอ่าด้วยความที่ดาวเนาะเรียนเรียนจบมาปโททางบริหารธุรกิจนะคะค่ะจากมหาลัยรามคำแหงค่ะแล้วก็ดาวก็จบปตรีทางวิศวะไฟฟ้าค่ะจากมอุบลค่ะมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าดาวมองว่าตัวดาวน่ะความรู้ในการทำวิจัยอ่ะมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เราก็เลยว่าถ้าดาวจะเรียนปโทอีกใบให้ให้มันแน่นมันก็คงมันก็เหมือนกับว่าเราเราย่ำอยู่กับที่เนาะเราควรที่จะเรียนต่อปอเอกเพื่อที่จะแบบว่าเออให้ความรู้ด้านของวิจัยแน่นขึ้นนะคะแล้วแล้วคราวนี้เป็นอย่างนี้ว่าอ่าด้วยด้วยความที่เราอ่ะเข้ามาทำงานเนาะเมื่อตอนปีห้าสิบแล้วได้สังกัดสาขาการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะคะของคณะบริหารธุรกิจมราชภัฏอุบลนะคะก็เลยทำให้อ่าเราก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยอย่างนี้เราหาเรียนต่อปอเอกดีกว่าแล้วก็ดูตอนนั้นน่ะมันจะมีหลักสูตรที่เปิดด้านการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะคะก็จะมีที่นิด้าแล้วมันจะอยู่ในคณะรัฐประศาสนศาสตร์นะคะก็จะเป็นหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตแล้วก็เลือก
อ๋อ
major เป็นการบริหารทรัพยากรมนุษย์ค่ะค่ะคือตอบเจ็บตอบโจทย์ว่าอ่า
ตอนนั้นเปรียบเทียบ หรือว่าตัดสินใจมาที่นิด้าเลย
อะไรคะ
ตอนนั้นมีเปรียบเทียบที่อื่นด้วยไหมครับว่าอยากจะเรียนที่ไหนเปรียบเทียบกันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเอาเอาจริงๆเอาจริงๆคืออ่า ตอนนั้นนะคะว่าอยากจะเรียนต่อที่ต่างประเทศค่ะก็มองเอาไว้ที่ออสเตรเลียค่ะแล้วก็คราวนี้ก็อ่า ส่งใบสมัครไปแล้วก็ได้หนังสือตอบรับจาก Victoria University อะค่ะที่ออสเตรเลียแต่ว่ามันมันเป็นข้อจำกัดเรื่องค่าใช้จ่ายเออซึ่งแบบว่าเราหาทุนเรียนตอนนั้นนะคะ ทางมหาวิทยาลัยหรืออะไรค่อนข้างที่จะจำกัดตรงนี้นะคะก็ก็เลยเปลี่ยนแผนมาเรียนที่ ที่นิด้าแทนซึ่งซึ่งก็หลักสูตรของนิด้าก็ถือว่าก็ถ้าถ้ามุมมองดาวเนาะดูจากอาจารย์ที่สอนหรือว่าดูจากในหลักสูตรนะคะในคอร์สนะคะแต่ก็ว่ามันมันก็มีความน่าสนใจแล้วก็ตอบโจทย์เหมือนกันแล้วก็เรียนในไทยก็มองว่า save ในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะค่ะค่ะ
ตอนนั้นลาเรียนไหมครับ หรือว่าเรียนแบบ พาร์ทไทม์ตอนนั้นลาเรียนใช่ไหม
ค่ะ อืมตรงนี้ก็คือว่าโชคดีที่ทางผู้บริหาร มหาวิทยาลัยนะคะท่านอธิการนะคะท่านก็อนุญาตให้เราสามารถลาเรียนได้แล้วก็คราวนี้โชคดีอีกอย่างหนึ่งคือได้ทุนสกออะค่ะอ่าของค่ะค่ะใช่ค่ะได้ทุนสกอด้วยอะค่ะก็ก็เลยช่วยเป็นการ support ในเรื่องของอ่าค่าใช้จ่ายในในการเรียนจนจบหลักสูตรนะคะค่ะ
อ๋อได้สองทางเลยอ่ะแสดงว่า
เอ่อตอนแรกน่ะขอทุนของมหาวิทยาลัยแต่คราวนี้มันมีทุนสกอมาพอดี <laughs> ก็เลยเอ่อทางมหาวิทยาลัยก็เลยเอาชื่อดาวเสียบรับทุนตรงนี้ก็ก็เลยได้ด้วยค่ะ
วิชา ของพอแทน
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
โอเคคราวนี้ ก็เรียนเป็นก็แปลว่าเรียนเป็น full time ตอนนั้นก็มี full time
ค่ะใช่ค่ะก็ก็ต้องก็คือตามเงื่อนไขเนาะก็ก็คือการเรียน full time อะค่ะซึ่งการเรียน full time ก็มีแง่ดีในในเรื่องที่ว่าแบบว่าเออเราเราสามารถโฟกัสกับการเรียนไม่ต้องแบบว่าบินบินไปบินกลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ต้องทำงานอีกจันทร์ถึงศุกร์ค่ะใช่ใช่ค่ะก็ก็ก็ถือก็ถือว่าโชคดีนะคะค่ะตรงนี้ที่ได้เรียน
อยู่กรุงเทพครับ ครับ
full time ด้วยและได้ทุนด้วยค่ะ
ครับ คอร์สตอนนั้นมันเป็น coursework ช่วงปีแรกใช่ไหมครับ ปีแรกเป็นคอร์ส
อ่าค่ะ ค่ะ coursework ที่ได้เรียนนะคะก็ในในช่วงในช่วงปีมันน่าน่าจะเป็น coursework น่าจะเป็นปีประมาณปีครึ่งค่ะพี่ต่ายเอ่อถ้าถ้าจำไม่ผิดนะจะจะไม่แน่ใจมันจบมานานแล้วรหัสห้าสองค่ะค่ะก็จะมีอ่าเรียนเรียนวิชาอะไรนะจำได้วิชาแรกจะเป็นวิชาอ่าองค์การนะคะทฤษฎีองค์การค่ะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็จะมีวิชาอ่าอะไรนะทฤษฎีทางรัฐประศาสนศาสตร์นะคะค่ะในช่วงในช่วงแรกค่ะคือจะเป็นวิชาแกนๆของทางรัฐประศาสนศาสตร์ก่อนค่ะแล้วก็คราวนี้พอพอมาต่อจากนั้นนะคะก็จะเป็นช่วงของวิชาพวกวิจัยแล้วก็วิชา major ทางบริหารทรัพยากรมนุษย์นะคะในอีกประมาณสองประมาณเทอมสองอะค่ะแล้วก็เทอมสองเทอมหนึ่งเทอมสองเทอมสองเหมือนเหมือนเราจะ coursework สองปีเลยนะคะถ้าถ้าจำไม่ผิดแล้วก็มี
อืม
คิว อี ต่อค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างวิชาวิชาวิจัยนะคะก็ก็จะมีปูพื้นทางปรัชญาทางสังคมศาสตร์นะคะอ่าก็ก็อันนี้ที่ตอนที่ได้เรียนก็โชคดีที่ได้เรียนกับท่านอาจารย์อะไรนะรองศาสตราจารย์ดรสุจิตาบุญยรัตพันธ์นะคะซึ่งแบบว่าอาจารย์น่ารักมากค่ะเออแล้วก็สอนให้เราแบบเอ้ยถึงถึงแก่นจริงๆนะคะว่าเออที่มาของการเกิดศาสตร์นะคะเออทั้งแบบว่าวิธี
อ๋อ ใช่ครับ
inductive วิธี deductive มาค่ะในการวิจัยเนี่ยเนาะมันมันคืออะไรทำให้ได้มาแล้วก็มีเรื่องของแนวโน้มของ paradigm อะไรต่างๆนะคะด้วยแต่แต่แต่ก็ลงหม้อไปนิดนึงแล้วล่ะ <laughs> อะไรที่ไม่ค่อยได้ใช้เออค่ะแล้วก็จะมีวิจัยค่ะอ่าฮะ
ตอน แล้วตอนที่เราจบสาขาปโทเราเรียนบริหารธุรกิจมาใช่ไหมครับ มาเป็น
อือฮึค่ะ
สอนนี่มันมันต้อง มีมีมีพื้นมาต่อไหมหรือว่ามันก็คือการเรียนใหม่
อืม จะว่ายังไงดีเนาะในเชิงบริหารธุรกิจนะคะมันก็จะเรียนกว้างๆมันก็จะมีอ่าอย่างวิชาการตลาดวิชาบริหารทรัพยากรมนุษย์อันนี้อันนี้ก็มีต่ออยู่นิดหน่อยอะค่ะอ่าหรือวิชาการจัดการเชิงกลยุทธ์ซึ่งแนวแนวนี้นะคะประมาณวิชาการจัดการการจัดการเชิงกลยุทธ์มันจะคล้ายๆกันแต่มันจะมีข้อข้อแตกต่างตรงที่ว่าการการบริหารรัฐกิจจะเน้นหน่วยงานภาครัฐ แต่ว่าถ้าบริหารธุรกิจจะเน้นหน่วยงานภาคเอกชน ซึ่งภาครัฐกับภาคเอกชนน่ะเนาะวิธีการบริหารน่ะมันมันก็คล้ายๆกันแต่ว่ามันจะมีเป้าหมายที่แตกต่างกัน เอกชนคือจะเน้นต้องการในเรื่องของกำไรค่ะความสำเร็จค่ะของของธุรกิจที่ที่เขาทำเนาะแต่ถ้าหากว่าเป็นภาครัฐนี่จะเน้นในเรื่องของความพึงพอใจความอยู่ดีมีสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะของของประชาชนนะคะหรือผู้ที่มารับบริการของภาครัฐซึ่งซึ่งเป้าหมายนี่มันมันก็จะค่อนข้างแตกต่างกันแต่ว่าวิธีการบริหารต่างๆมันมันก็จะใช้ใช้คล้ายๆกันค่ะแอป apply กันได้ค่ะแต่ว่าถ้าเรียนรัฐประศาสนศาสตร์การทำวิจัยเนี่ยก็ควรที่จะเก็บข้อมูลในในหน่วยงานภาคภาครัฐค่ะค่ะประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นหัวข้อสนใจหัวข้อทางด้าน เอช อาร์ ด้วยก็คือ Major ใน เอช อาร์ ด้วยใช่ไหมครับ หัวข้อนี้
ค่ะใช่ค่ะ
ตั้งแต่ตอนเรียนเลยหรือว่าเพิ่งมาตกผลึกตอนที่คอร์สช่วงเป็น coursework ครับหัวข้อที่วิจัยอะครับ
อ่า
คุณสิริ
อ๋อค่ะก็ตอนด้วยความที่ดาวเรียนเอ้ยดาวดาวทำงานเนาะในสายของอาจารย์ความสนใจของวิจัยตอนนั้นนะคะเราก็จะแบบว่าเหมือนกับเราก็จะอยู่ในในวงการของมหาวิทยาลัยอะค่ะเอ่อทำให้ดาวสนใจที่จะทำวิจัยในเรื่องเกี่ยวกับว่าตอนนั้นมันจะเน้นเป็นตอนนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นมีการตั้งเป็นมหาลัยกลุ่มมหาลัยวิจัยอะค่ะก็จะเป็นเรื่องของอะไรนะผลการปฏิบัติงานด้านการวิจัยอะค่ะของอาจารย์มหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติก็จะเก็บมหาลัยวิจัยแห่งชาติเก้าแห่งนะคะซึ่งซึ่งตอนนั้นจะเหมือนมีจุฬาธรรมศาสตร์เกษตรเชียงใหม่ อะไรนะพระจอมเกล้าธนบุรีขอนแก่นอ่าสงขลานครินทร์นะคะจำจำได้ไม่หมด <chuckles> ค่ะประมาณนี้ค่ะค่ะซึ่งซึ่งก็ซึ่งก็
ก็ ผลึกตั้งแต่แรกไหมครับหรือว่าเพิ่งมา
อือฮึ
คิดมาตั้งแต่แรกไหมหัวข้อนี้ครับหรือว่า
โอ้เอาตั้งแต่แบบสัมภาษณ์ตอนแรกใช่ไหมสอบ proposal กับอาจารย์นะคะคือที่แบบตั้งแต่สมัครเลยคนละเรื่องเลยค่ะ
หัวข้อนี้
<laughs> อันนั้นคือเราเราอยากเราอยากศึกษาเรื่องของ performance นะคะผลการปฏิบัติงานแต่ว่ามองในภาพรวมแต่พอเรามาเรียนเรียนไปเรื่อยๆเราก็มองว่าเอ๊ะถ้าหากว่าทำ performance แบบภาพรวมเนาะก็จะมีรุ่นพี่ของเราอะค่ะที่เคยทำแล้วอะค่ะอย่างพี่วัชรพงศ์อะค่ะค่ะซึ่งซึ่งอ่าท่านท่านก็ทำเอาไว้แล้วเออเราเราก็เลยแบบว่าเอ้ยมันมีคนทำแล้วนะเราก็น่าที่จะหาจุดที่มันแตกต่างเป็นเรื่องที่แบบว่าเราอาจจะไม่สามารถที่จะสร้างทฤษฎีหรือเป็นแนวคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้เพราะเราก็มือใหม่เนาะแต่เราก็ใช้วิธีการว่างั้นเราศึกษาเจาะลึกไปเลยเราอยากรู้เรื่องของวิจัยอ่ะเราก็ศึกษาเลยว่าเออการทำยังไงที่จะทำให้ผลการปฏิบัติงานด้านการวิจัยอะค่ะของอาจารย์น่ะดีขึ้นแล้วมันก็เหมือนกับว่าเราจะได้เห็นตัวแบบนะคะว่าวิธีการทำของเอ่อในมหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติตอนนั้นนะคะเออเขาเขาทำกันยังไงนะคะก็ก็ตรงนี้ก็ก็เลยเอาเป็นเป็นไอเดียว่าอยากจะทำแล้วก็นำมาสู่การคิดว่าแล้วเราจะเอาตัวแปรอะไรล่ะอ่ เอาเอาแนวคิดอะไรล่ะเข้ามาจับว่ามันเป็นปัจจัยนะที่มันมีอิทธิพลต่อผลตรงนี้เพื่อที่จะมาหาแนวทางต่อว่าแล้วจะจากปัจจัยตรงนี้ที่มันมีผลตรงนี้เราจะปรับปัจจัยยังไงเพื่อให้ได้แนวทางนะคะในการที่จะจัดการนะคะให้ให้ได้ตัวแบบดีกว่าว่าผลการวิจัยผลการปฏิบัติงานด้านการวิจัยของอาจารย์จะดีขึ้นด้วยวิธีการอย่างไรบ้างค่ะ
อันนี้คือมามาตกผลึกตอนช่วงเรียนเรื่องหัวข้อนี้
ค่ะใช่ใช่ค่ะ